สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมนะครับอินเด็กนะสคริปผมจะแจก สคริปผม blox fruit นะครับในเอ่อเลทฮับนะครับนะตัวนี้แม่งโคตรสุดนะครับ hub นี้นะโอเคก็นี่ มีหลายอันมากนะครับนะอ่ะผมผมพูดไม่หมดหรอกนะครับ โอเคก็คือมันมี auto farm นะครับบอสใหม่ด้วยนะครับกับตัวนี้นะก็ตึงโคตรอันตรายโอเคผมมาพูดทีอย่างให้ครบๆแล้วกันนะครับเนาะประมาณนั้นอย่างแรกเลยก็คือเนี่ยเป็นเลทฮับนะครับสามารถจอยเขาได้นะครับตัวนี้นะอ่ะแล้วก็ฟาร์มนะครับสามารถใช้ได้นะผมจะเป็นซอยแล้วกันครับมี auto farm เวลนะผมจะให้ดูแล้วกันนะครับ auto farm เวล เนี่ยครับ มันจะลอยไปเลยนะอ่าเออเออ เออนั่นแหละให้มันลอยไปแล้วกันระหว่างเราผมพูดนะก็คือมี auto mastery นะครับสามารถฟาร์มค่าความชำนาญได้นะแล้วก็เนี่ยหาวัสดุแบบพวกของได้นะครับแล้วก็เนี่ยหาบอสได้นะนี่ตรงนี้จะมีรายการบอสนะมีบอสหลายอันมากนะครับเราสามารถเลือกได้นะโอเคแล้วก็มันจะมีเก็บหีบฟาร์มกระดูกนะครับนะมีหลายอันมากเลยนะครับนะสำหรับอันนี้นะ โอเคต่อไปเป็นทะเลนะครับทะเลเนี่ยคือขับเรืออัตโนมัติ ก็คือเนี่ยฟาร์มทะเลอัตโนมัติมันจะเปิดนี้ให้เราอยู่แล้วนะครับเนาะอันนี้คือขับเรือนะครับไปหาเลือกฟาร์มปลาได้นะโอเคแล้วก็อันนี้เป็นฟังก์ชันภาษาไทยหมดเลยนะครับดังนั้นผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะอันนี้เป็นแบบ sea level นะครับเนี่ยเลือกเรือเลือก เอ็น พี ซี ได้นะครับปั๊บเกาะได้นะครับเกาะนู้นเกาะนี้นะครับเนี่ยจะบอกนะครับว่าเกาะไหนเกิดแล้วนะครับไอ คิซึเนะนะครับเนี่ยเช่นคิซึเนะเนี่ยมันยังไม่ยังไม่เปิดนะครับเราสามารถเอ่อดูได้นะครับว่ามันเปิดแล้วนะโอเคภารกิจ item เนี่ยแม่งเยอะจัดนะครับมีเรื่องเสียอาคีแล้วก็เก็บเบอร์รี่นะครับนี่แล้วก็ทำดาบยามะนะครับทำดาบ เอ่อตูชิตะนะครับแล้วก็ดาบเนี่ยดาบ อันนี้คู่นะครับ คาตานะคู่แล้วก็มี auto อินดานะครับมีมีฟาร์มหลายตัวมากผมไม่พูดถึงแล้วกัน นี่ผลไม้นะครับก็คือ สามารถ raid ได้อันนี้เป็น raid นะครับเนาะสามารถซื้อชิปอัตโนมัติเนี่ยเลือกซื้อชิปได้ว่าผลอะไรนะครับ อย่างเช่นผมก็ใช้ผลดออยู่สามารถเลือกแล้วก็ติ๊กได้มันจะซื้อให้เราอัตโนมัติแล้วก็ แล้วก็สามารถนำผลไม้ปกตินะครับอันเนี้ยไปใช้ได้นะครับแบบที่ที่อยู่ในกล่องครับ ที่อยู่ในกล่องเนี่ย ในในในตัวเราเนี้ยครับสามารถเลือกไปใช้ได้นะครับเนาะ เนี่ยครับ auto farm เวลฟาร์มไวมากนะครับดู ปุ๊บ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 แต่ตายแล้วตัวหนึ่งปุ๊บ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 เนี่ย หมุนนี้มันมันก็ฟาร์มได้ปกตินะครับดูดิ โคตรโหดนะครับ โอเคพูดต่อแล้วมันฟาร์มไปเรื่อยๆโอเคนะครับจะมี auto stat นะครับโคตรโหดนี่เราสามารถเปิด auto ได้นะว่าจะฟาร์มอะไรนะโอเค ฟาร์มนี่บัฟเป็นโลหนึ่งโลสองโลสามหากงหาเกาะได้นะครับเกาะไหน ที่อยู่ใน ในเอ่อใน map นะครับ ใน map โลกโลกที่เราอยู่นะครับสามารถเลือกได้นะครับในตรง warp นี่อันนี้หาหาวิหารเวลานะครับน้องวิหารเวลานี่ ผมไม่ทำมีสี่นะผมไม่มั่นใจนะมันคืออะไรนะครับเนาะโอเคนะต่อไปครับเป็น auto stat นะครับนี่ บอกหมดเลยนะครับว่าอะไรมันอยู่บ้างนะครับนี่ ตามนี้นะครับมันบอกหมดเลยนะครับนี่ เซิร์ฟเวอร์มีกี่คนอะไรต่างๆนะครับ นี่มีบอกหมดเลยนะเบอร์รี่มีสีอะไรบ้างนะครับ นี่ โอเค แล้วก็เนี่ย มีนับเวลาถอยหลังนะครับ มันจะเกิดอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นเอ่อโดยรวมมันเป็นเกี่ยวกับฟาร์มคนนะครับนะฟาร์มคนนะครับ อันนี้ก็คือ remove dash portal cooldown ก็คือสามารถ dash ได้ไม่จำกัดกับกด skill ได้ไม่จำกัดนะก็ตึง แล้วนี่เป็น auto เอ่อยิงปืน auto skill ignore mob นะครับก็คือแบบมันจะล็อกเป้าให้นะมันยังไม่ลากค่าหัวตึงๆนะครับเนาะ อันนี้เป็น อี เอส พี นะครับ เรือนะ อี เอส พี ผู้เล่นอันนี้ผมเปิดมันจะกระตุกปะวะ ไม่รู้ไงผมเปิดให้ดูแล้ว อี เอส พี ผู้เล่นเนี่ยทุกคน มันจะบอกมันนะครับ คนไหน คนไหนชื่ออะไรอยู่ไกลจากเราประมาณไหนเลือดเท่าไหร่นะครับ นี่ใช้คนนี้ คนนี้ผมเดาว่าฟาร์มมอนอยู่นะครับ คนขวานี่ คนตรงนี้นะน่าฟาร์มมอนอยู่ โอเค เรียบร้อยประมาณนี้ครับ ร้านค้านะ มีซื้อทุกอย่างครบนะครับนะ อยากซื้ออะไร ซื้อได้นะครับ มี God Human ด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ย มีสุ่มพงสุ่มเผารีสถานะนะครับเนาะ ผมใช้นี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้นะจะเป็น setting นะครับ เนี่ย เช่นตรงเนี้ย ผมเลือกว่าให้ฟาร์มตรงไหนใช่ไหม สังเกตดูว่าผมจะฟาร์มข้างบนนะครับ เพื่อว่าจะปลอดภัยสุด ตรงนี้แล้วก็ปรับเป็น up นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ มันสามารถเลือกได้นะว่าจะปรับเป็นอะไรบ้างนะครับ ตรงไหนใต้ล่างหรือว่าข้างๆนะครับ อันนี้คือระยะห่างมอนนะครับเนาะ อันนี้คือฟาร์มเอ่อ tween speed คือ teleport เร็วขึ้น อันนี้คือ bring mob รวมกันนะครับ ในระยะ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าเป็น สองร้อยห้าสิบ อะไรนะ แต่ว่ามันคือระยะ สองร้อยห้าสิบ เนี่ย รอบรอบตัวไงครับ มันจะ bring มอนมารวมกันได้นะครับนี่ เช่นตัวเนี้ย มันอยู่ห่างจากตัวอื่นมากกว่า สองร้อยห้าสิบ มันก็จะไม่ดึงมานะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ ก็ต่อไปนะครับ จะมีมี auto attack auto shoot นะครับ รอภารกิจนะครับ นี่แล้วก็ใช้โค้ดทั้งหมดได้นะ ผมไม่รู้โค้ดมีอะไรบ้างนะ กดเลยดีกว่า อืม ดีมาก มีรีรีสัตว์ให้อันหนึ่งครับ อืม ดีมากเลยเกมนี้แม่งแจกโค้ดเยอะมาก โอเค นี่เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ เข้าร่วมทหารเรือโจรสลัดนะครับเซิร์ฟผลปีศาจนะครับ อันนี้มันจะเปิดได้ใช่ไหมผมจะเปิดให้ดูแล้วกัน นี่ครับ ผลอะไรขายบ้างมาดูดีกว่า นี่ครับ ปกติดีนะครับเนาะตามนี้เลย อ่าอันนี้ อันนี้ไม่มีผลอะไรขายนะครับเนาะเราปิดไป เราไปดูเกาะอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับ นี่เกาะนะครับ ตามนี้แล้วเราไปดูนะครับว่ามีอะไรขายไหมไม่มีนะครับเนาะตามนี้ ผลมันเยอะจัดเลยนะครับเกมนี้ ตามนี้นะครับนะ มันสามารถเลือกเปิดได้นะครับ นี่แล้วก็มีตำแหน่งของคุณนะครับ ลบหมอกนะเพิ่ม เอฟ พี เอส ลดลบความเสียหายคือมันลบไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เลขเนี่ยที่มันตีเป็นสามพัน สามพันของผมเนี่ย ลบให้หายไปนะครับ แล้วก็เนี่ย ลบการแจ้งเตือนนะครับ ไม่ว่าจะการแจ้งเตือนอะไรในเกมตรงเนี้ย ที่แม่งเยอะหมดเนี่ยมันก็ลบออกให้เรานะครับเนาะลบหมอกคือเนี่ย มองไกลๆนะครับประเด็นคือผมเปิดระยะใกล้ไงบางคนเปิดไกลนะมันจะแบบมีหมอกบังนะครับ ยิ่งไกลออกไปนะ ซึ่งผมจะไม่เปิดดูเพราะมันกระตุกนะครับโอเคนั่นแหละครับสตาร์ทนี้นะเออผมพูดจนผมเหนื่อยแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปเออสคริปต์นี้ไม่มีไม่มีคีย์นะครับ สามารถเก็ตเอาที่ใต้คลิปผมเลยนะครับเนาะตรงคอมเมนต์นะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากแบบว่าอยากได้ เอ่อตัวรัน velocity นะครับ หรือว่า xeno เปิดเข้าดิสผมได้นะครับ เพราะผมเอ่อทำไว้ให้นะครับนะ สามารถไปตามข่าวสารแล้วก็ ดูคลิปผมได้ผมจะติดเอ่อติดตามอัปเดตให้ตลอดนะครับ ตามนั้น นะครับ บ๊ายบาย